กินใต้กินตึก ผมได้รับการโรงเรียนมานะ ครับ
ยังไหน
เข้าห้องน้ำอ่ะ ยังมี
น้องตก
เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่นี่
เล่นบอลครับ
เล่นบอล
บอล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 
ของกลางนะครับ
มันผมรู้นะ
เอากลับมาเลย
ผมรู้ไง
เอายามา ยามาก่อน
ยัง
มีมีมีเมื่อใดเอามาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เนี่ยค่ะ
เท่าไหร่
เนี่ยนี่เท่าไหร่นะสี่สิบห้าสิบก็อายคนนำ
อ่ะเอากลับ
อืม
เดี๋ยวรถอ่ะมาเอาไปต่อต้องได้นั่งแบบนี้นะ
เจ้า
มีเท่าไหร่
ตัวใดนับ
จะได้
ว่าผมนะ
มีข้อ
พอเข้าไปพอแม่ครับ พอนะ ของลูกเบานะครับ เนาะ
ยามันมีแน่นอนอ่ะมันมีอะไร
ว่าเจ้าของผมอ่ะ
เก่งใจ
เวลาประมาณ